โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่แบบ Blox Fruits นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาทำการล่ากล่องสมบัติต้องสาปนะครับผมจำนวน10กล่องเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่ตีครบ10กล่องนะมันจะได้อะไรมาบ้างเนาะ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ID ไก่ตัน ID เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคก็กล่องแรกนะครับผมก็จะเป็นกล่องที่ถ้ำของนี่นะของบอสดิวมะนะครับ นี่นะมา เก็บปุ๊บมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา2ตัวฮะ ต่อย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 เอ้าข่วนไปทีนึงครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน drop อะไร เอ้าโซไปไหนมานี่ ตัวแรก drop bone 6อันครับผมตัวที่2ก็ drop bone 8อันนะครับผมก็เมื่อกี้ได้ bone มา20กว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ โอเคก็จบกล่องแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องที่2นะครับผม let's go อ่ะเราก็มาต่อกล่องที่2นะครับผมกล่องที่2ก็เกิดตัวนี้เนาะ ไป ออกมากี่ตัว2ตัวฮะ มาดูกันครับว่าจะ drop อะไรได้ bone มา23อันเนาะจากการเปิดกล่องนะครับผม เฮ้ยได้ EXP คูณ2มา10นาทีครับผม bone 8แล้วก็ bone 7นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกล่องที่3กันท่านผู้ชม อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เจอกล่องที่3แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ากล่องที่3ของพี่มันจะได้อะไรนะครับ ปึ๊บ รอบนี้เกิดกี่ตัวตัวเดียวเองเหรอ น้อยเกิน น้อยเกินได้ bone มา8อันท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ bone มา20กว่าอันเนาะ ตัวเดียวน้อยอ่ะ <laughs> อย่างน้อยเลยยิ่งตียิ่งน้อยนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องที่4กันนะผมว่าจะได้อะไรนะครับ อ่ะก็เจอกล่องที่4แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมากี่ตัวเนาะ อ่ะอันนี้ได้โบนมา25ครับผม ออกมาตัวเดียวเหรอ น้อยจัง ก็ได้โบนมา6ชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกล่องที่5กันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อ้าว เกิดอีกเฉย มาจากไหนเนี่ย โอเคได้ไป7ชิ้นนะ มันไปอยู่ไหนมา โอเคโอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องที่5กันท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับพี่ก็เจอกล่องที่5แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะออกมากี่ตัวนะ ปึ๊บได้โบนมา24อันท่านผู้ชมอุ้ยตอนนี้3ตัวฮะ 3ตัวก็มีโอกาสได้ของเยอะนะ ได้ bone มา7ครับผมได้ bone มา8ได้ bone มา6แล้วก็ได้ EXP คูณ2นะครับผมมาอีก10นาที โอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องที่6กันนะครับผมว่าจะได้อะไรนะ อ่ะโอเคครับผมก็เจอกล่องที่6แล้วเนาะก็เกิดที่เดิมนะฮะ เกิดที่เดิมเกิดตรงนี้นะหาง่ายนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะรอบนี้จะเกิดกี่ตัวนะครับ ปุ๊บได้มา23 gem โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกิด2ตัวฮะ มาดูกันได้อะไรบ้าง ได้ bone 7ได้ bone 8นี่ครับ bone 7แล้วก็ bone 8โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมกล่องที่7นะจะได้อะไรนะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมเราเจอกล่องที่7แล้วเนาะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเจอกี่ตัว ชึบ1 2 3ตัว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว3ตัวนะครับ ได้8 bone ฮะ ได้7 bone ฮะ ได้7 bone ฮะเอ้ยไม่ drop ผลปีศาจเลยเหรอตีมาตั้ง7ตัวแล้วนะ <laughs> ไม่เหมือนตอนอัดคลิปที่แรกนะก็อัดคลิปที่แรกก็มีได้ผลปีศาจด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปฮะกล่องที่8ครับผม อ่ะตอนนี้นะครับผมพี่ก็เจอกล่องที่8แล้วนะครับอยู่ที่เกาะพอร์ตทาวน์เนาะมาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้จะเกิดกี่ตัวและจะ drop อะไร ปึ๊บ ได้24 bone ฮะเกิด2ตัว อ่ะต่อยครับผม ต่อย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  อันนี้ ได้7 bone ฮะ ได้7 bone ครับผมรอบนี้ไม่ drop ผลปีศาจเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูครับผมกล่องต่อไปนะกล่องที่9นะฮะว่าเราจะได้ของอะไร ไปเลย อ่ะตอนนี้นะครับผมพี่ก็เจอกล่องที่9แล้วนะครับเกิดที่เกาะกลางเนาะ เกาะปราสาทนั่นเองนะ มาดูกันว่ารอบนี้จะเกิดกี่ตัว ได้22ครับผม22 bone แล้วก็40 fragment นะครับเกิด3ตัวรอบนี้ฮะ มา จะได้อะไร ได้7 bone ฮะ ได้6 bone แล้วก็6 bone นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายนะผู้ชมกล่องที่10นะฮะ จะได้อะไรและเกิดที่ไหนนะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับผมพี่ก็เจอกล่องที่10แล้วนะกล่องคำสาปกล่องสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ที่เกาะกลางอีกแล้วนะครับแต่อยู่ที่ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันรอบนี้จะออกกี่ตัวเนาะ ปึ๊บได้25 bone ฮะรอบนี้ออกมา3ตัวครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ชึบ ได้ bone ครับผมได้6 bone 7 bone แล้วก็6 bone เนาะ ก็หรือจะเอา bone ที่ได้เนาะไปทำการสุ่มนะครับผมไปสุ่มเนาะว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับก็สุ่มที่เกาะนี้เนาะเกาะเรือผีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพี่จะสุ่มได้อะไรบ้างจะสุ่มได้ที่เสกบอสหรือเปล่านะ20 ครั้งเนาะ20 ครั้งต่อ2ชั่วโมงนะครับก็20 ครั้งก็ประมาณ 1,000 bone นะครับ สุ่มครั้งที่1นะครับผมได้อะไรสุ่มครั้งที่1ได้ XP คูณ2 10 นาทีครับ สุ่มครั้งที่2นะครับผมได้ ปุ๊บ ได้เบลีนะครับผม 17,500 สุ่มครั้งที่ 3 ครับผมได้ เบลีอีกแล้วครับผม 16,100 นะฮะ สุ่มครั้งที่ 4 ได้ ปุ๊บ ได้ fragment ครับผม 280 fragment สุ่มครั้งที่ 5 ครับผม ปุ๊บ ได้ EXP คูณ 2 ครับผม 10 นาที สุ่มครั้งที่ 6 ครับผม ปุ๊บ ได้เบลีครับผม 16,000 นะครับผม สุ่มครั้งที่ 7 ครับผม ปุ๊บ ได้ EXP คูณ 2 10 นาทีนะ สุ่มครั้งที่ 8 ครับผม ได้ปุ๊บ เบลีเนาะ 16,700 นะครับ สุ่มครั้งที่ 9 ครับผม ปุ๊บ ได้เบลีอีกแล้วเนาะ 17,400 นะครับผม สุ่มครั้งที่ 10 ครับ ปุ๊บ ได้เบลีฮะ 17,900 สุ่มครั้งที่ 11 ครับ ปุ๊บ ได้ EXP คูณ 2 10 นาที ตอนนี้ได้ 39 นาทีแล้วนะ EXP คูณ 2 อ่ะ สุ่มครั้งที่ 12 ครับผม ปุ๊บ ได้เบลีครับผม 16,600 ฮะ สุ่มครั้งที่ 13 ครับผม ปุ๊บ ได้ EXP คูณ 2 ฮะ สุ่มครั้งที่ 14 ใช่ไหม 14 ครับผม ปุ๊บ ได้ fragment ครับผม 227 fragment สุ่มครั้งที่เท่าไหร่ 14 หรือ 15 ปุ๊บ ได้ EXP คูณ 2 ฮะ สุ่มครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย จำไม่ได้ละ <laughs> อ่ะ สุ่มต่อไปแล้วกันเนาะ ได้ EXP คูณ 2 มาอีก 10 นาทีนะครับ อ่ะ สุ่มต่อไปเลยครับ ได้แล้วอีก ได้ EXP คูณ 2 อีกแล้ว 1 ชั่วโมง 18 นาทีละ หมดยัง เฮ้ย ได้ผลปีศาจท่านผู้ชม ได้ผลอะไรมา ได้ผลไฟเหรอ เอ้ย ได้อะไรมา ได้ผลปีศาจไปอีกแล้วเหรอ ได้ผลปีศาจครับผม ได้ diamond มาฮะ แล้วก็ได้ผลไฟฮะ ไอผลในนี้พี่ก็เก็บได้นะ ระหว่างที่ทำการ AFK หากล่อง <laughs> อย่างเยอะเลย ครบยัง ครบ 20 ยัง อ่ะ ยังไม่ครบอีกเหรอ ขาดอีกกี่ทีเนี่ย โอเค ครบแล้วท่านผู้ชม ครบ 20 ครั้งแล้วนะครับ <laughs> ได้ผลปีศาจมา 2 ผลฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ได้ EXP คูณ 2 มา ชั่วโมงกับอีก 20 นาที แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็พวก fragment นะ แล้วก็เบลีนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ก็จบแล้วสำหรับคลิปตามหานะครับผม กล่องต้องสาป 10 กล่องเนาะ ก็ส่วนใหญ่นะจะเกิดที่เกาะกลาง ใช่ไหม แล้วก็พอร์ตทาว เกาะนี้ก็มีเกิดบ่อยอยู่นะ ที่พี่เจอนะครับผมก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เจอบ่อย แล้วก็ในนี้นะ เนี่ยเจอตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะสำหรับเกาะนี้นะครับ ชึบ เดี๋ยวพาไปชี้จุด ก็จะเป็นในซุ้มนี้นะครับ ซุ้มนี้ก็จะเกิดตรงนี้เนาะ แล้วก็ portal เนาะเจอเยอะมากครับ portal เจอเยอะมาก ก็จะเจอตรงนี้ฮะตรงนี้เกิดบ่อยเลยอะ เจอตรงนี้ประมาณ2รอบมั้ง แล้วก็เจอตรงนี้ครับผมอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ นี่อ้าว <laughs> เก็บปุ๊บเด้งปั๊บ กล่องที่11มาแบบงงๆรอบนี้เกิด3ตัวได้มา22โบนฮะ22โบน6โบน7โบนแล้วก็6โบนพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเกิดใส่หน้าเลยอันนี้ก็เกินไป ก็เจอตรงนี้เมื่อกี้เป็นรอบที่2เนาะ ตรงนี้เราเก็บไปแล้วใช่ไหม โอเคก็มีอยู่2จุดนะตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เกาะนี้ครับผม เกาะกลาง ก็เจอตรงนี้จุดหนึ่งฮะ ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่งนะแล้วก็ที่ด้านในนะครับผม อีกจุดหนึ่ง นี่ฮะเจอตรงนี้ครับ เกาะเต่าพี่ก็เคยเจอนะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับว่ามันเจอตรงไหนนะครับ เจอที่ นี่ตรงนี้ข้างหน้า ข้างหน้าเนอะพี่เคยเจอตัวนี้นะครับผมจุดหนึ่ง ตรงนี้ครับตรงนี้เลยแล้วก็ที่ด้านในนะครับผมห้องบอสริวมะนะครับ มันก็จะมีกล่องเกิดอยู่ นี่เจอตรงนี้เคยเจอตรงนี้อยู่2ครั้งเนาะก็หาไม่ยากนะสำหรับกล่องนะอีเวนต์นะกล่องต้องสาบนะมันก็มีโอกาสได้โบนเนาะได้ผลปีศาจอะไรพวกเนี้ย EXP คูณ2นะครับก็มาตามหากันได้ที่โลก3นะโอเคก็ขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับคนที่สายล่ากล่องนะ <laughs> โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย